สวัสดีค่ะ
Visst!
วันนี้จันเต้
Det, det, han tyckte det är roligt med jul, vet du.
และพวก เรามา ฟิลลาคริสต์มาส
เหลือเหลือเหลือแต่พมเนี่ยยัง
ยังยัง
บ้านยายๆ นะ บ้านยายๆอืม
Ja, men det är fint när man gör jul.
อ๋อ
อืม
Va?
นั่นไง
ใช่
เดือ
อยู่โน่น
Ja. Du vet inte, du vet inte om tomten.
ลอยแล้วก็ลอยแดงผ่ากลางตรงกลาง
อ๋อ
เอาน้องมาเอาน้องมา
Han vet inte om tomte i år.
น้องหิวแล้ว
เบลล่า
Bella Hill
Vi har ju tagit,
เบลล่าเฮลแล
vi har ju tagit fram allt,
้ว ปีนี้มีเบลล่าน้อยด้วย
allt.
มินตัน
Ho, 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 ho.
มินตันเฮ้ๆเร็ว
Ja. Är det roligt det jul? Va?
อ๋อ
Oj, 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 tappa inte.
สวัสดีครับ
Jag är stor snoppen.
ยกไอ้ที่ใส่น้องมาให้หน่อย
ฮะ
เบาะเราไม่ได้เอาลงมา
ของขวัญ
อืม มานี่มา
ต้นคริสต์มาส เบลล่า เอ้ยหลับเหรอ
อืม กินแล้วรอบ
กินนมเสร็จหลับเล
มาหน่อยเลยยัง
ย อ๋อมาบ้านยายบ้านย่า เธอดื้อใช่ไหม
อันนี้มันลิกติดยุ่นเลยนะเนี่ย
อ่ะ
ยูนยูน
อ่ะ
อุ้ยมีอันนี้ด้วย
เออเออ เอายูนต้องมีในกิน
Wow.
ว้าว
Wow.
หือมิน
ไป
มินตันดื้อมาก
มีต้อง
เบลล่าน้อย ดูเครียด
โดนเนี่ย
เจอ อุ้ยแบบนักเลงมากเลย โอ้ย อุ้มแค่เนี้ย อุ้มแค่นี้เครียดดูดิ เอออุ้มแค่นี้เครียด โอ้ย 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 <laughs> มาหน่อยยิ้มบ้างดิ เอ้
กี่เดือนว่ามันถึงจะเห็นชัด
ยจิจี
สองเดือน
Ja, ja.
อือหือจัดแจง
Vi kan
อัน
อาหารกันนะ
ställa den här.
นี้อะไรเนี่ย
ครับ
Det här gillar ju du.
สวัสดีครับอุ้ยเค็มมาก
นะคะ
มันนึกก็เอาไปเอ็นทอมมี่อะไรอะไรทำไม
นี่
Så att andra kan
ไม่ค่อยหิวหรอก
ไหนไปเล่นในตัวกัด
ไม่หิวเลย
ไอ้เหี้ยแดกก็แดกเบียร์ไม่ได้เลยกู
ปลาละแซลมอนลม
ไหน
Ja, det är samma som förut.
ควัน
อันนี้อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
Det här gillar ju Am, det här gillar du.
ก็ กระดูกหมูไงมีแล้วไหมฮะ
อันนี้อะไร
ไหนวะ
ที่บอกพริกเหรอ
Med korv och...
มันต้องอบไปเนี่ย
โคน เชฟบุลละ
มันเสร็จแล้วนะ
Mm.
อ่านี่
ไปเชิญวัชกูด
Mm.
ถักสมิเก
Det är bra. Har du feber,
ไหนบอกว่าไม่หิว
Siri?
อ่าอย่าอุนิมอร์แกน
มีมีมี
ไม่ยอม
The snow is falling softly, like it knows our name. Lights are glowing warmly, but this year feels the same. I'm staring out the window, wondering where you are. The empty chair beside me tells me you've gone too far.
The tree stands tall with memories, ornaments we made. I can almost hear your laughter in the holiday parade. But tonight there's a silence I can't seem to shake. I wish you'd come back home.
Lite busig.
Inte lite
เป็นไงอร่อยไหมครับ
ได้ครับ
Ja, vad, vad duktig du är.
เอ้ยมาโรงงานกูมึงต้องผ่าเครื่องดูก่อนนะก่อนกินนะ
เฮ้ยมันสุก
มินตัน
ไม่ใช่
มีอะไรอยู่ข้างใน
ด
มีถือดำด้วยเหรอ
Ska du <coughs> stoppa här?
มินตันดื้ออยู่คนเดียว
ำเฮ้ย
ปีหน้าก็เบลล่าก็อย่างนี้แหละ <laughs> ดื้อด้วย
ปีหน้าไม่เท่าไหร่หรอกปีต่อไปอ่ะ
อืม
บ้าลูกกูนั่งพับเพียบ
โอเคดีมาก
ทำไมบอกว่าของขวัญ
โอ้โหเล่นรายการเล่นรายการ
ปีนี้ไม่ไม่ซื้ออะไร
ไอ้เต้ไอ้ต้น
ปีหน้าก็เยอะ
โอ้ มินตัน
ปีหน้าขอ
ดื้อมากเลย
ปีนี้ฉันให้เธออยู่
ปีหน้าขอไอ้นี่สักอันไหมอะ
อะไร
มืดมืด
เฮลิคอปเตอร์มาจอดข้างหลังบ้าน
ได้จ้ะได้แม่จัดให้นะ
ใช่ไหมจ๊ะ
แม่มันกำลังจะมีเงินแล้วลูก
เอ้ย
แม่ปีหน้าเฮลิคอปเตอร์ให้หนูจอดข้างหลังนะ
อ่ะได้จ้ะ
แลมโบแอร์จอดในบ้านเลยนะ
แต่ฉันหวังว่ามันไม่ใช่รถ police นะ
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าคอปเตอร์
มินตันเธอเอาอะไรไปซ่อน
แอร์จอดในบ้านนะ
รถ police มันมาส่งใครวะก็มองตื่นมา
ระแวงว่าเราอ่ะ
รถตำรวจไง
มินตันเล่นอะไรครับเล่นของเล่นเหรอดีดี
อะไรอุ้ยขโมยมาได้ไง
มินตัน
เออถึงว่า
สถาบันเนาะ
รักสถาบัน
ทีที
มาไปดูไปดู
มา
ใครมาโอ้ my god มึงถ่ายน้ำลุงแอมมึงถ่ายน้ำลุง
โอ้
โอ้
โอ้ย
คอมเมอร์
Finns det några snälla barn här?
โอ้
โอ้
ทอมเต้คอมเมอร์
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องปิดปากไม่ลง
แอบเสียงมุนนั่นด้วยให้ปิดประตูด้วย
เข้ามาสิโอ้ทอมเต้มา
Finns det några Snälla nån.
Välkommen, tomten!
เดี๋ยวเขามา
Välkommen!
เต้รู้ไอ้เต้รู้
Vem är det här då?
คอมเป็นต้นคอมคอมเร็ว
พี่เต้ซิสิพี่เต้ลงเขามาแหบตัง ชอบแม่
จะรอด
ไปซิ ซิซิ
เด็กเก็บหลัง
เอา ทำเต้จะ เอาพระเคสเปิดให้แล้ว
เชนะทอมเจน
Hallå!
เดี๋ยวแล้วมันนี้ทอมเจนเอ้ยเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟทอมเจนก่อนนะทอมเจนนะ
ซิดซิด
เดี๋ยวกูไปเสิร์ฟทอมเจนก่อนนะ
โอ้โห
Ta bort sitta.
ไป
ทำเต้กูเมาแล้ว
Välkommen tomten! โอ้ สู อุ๊บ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 
อุ๊บอู้อยู่
กูจู
ทำเต้ต้องเมาหน่อย
ดมทีมากูยูนกูยูน
กูยูนทอมเต้น
God jul! Nu ska vi se om vi kan...
Ja!
Vi ska se. Tomten är gammal, vet du.
แต่ครับ
Men kanske hon gör.
อย่าไป
มองไม่เห็นไม่เห็นไอ้มึงเอาแว่น
เอาแว่นตาไปไหน
Det är
แว่นตาไปไหน
ดานเต้
Det är till Dante.
Tack.
Får jag en kram?
โอ้
Ja. Ho, ho, ho!
เบา
อันนี้
Ho, ho, ho. Ja,
โอ้ยทอมเต้ไม่มีกระเสือก่อน
ho.
นี่
มินตัน
โอ้เดดิน
ว้าว
ดิน
Här!
ดินโอ้
Ho, ho, ho.
ฮะมินตันเล็บนะฮะมินตันมินตันเล็บนะฮะ
Ho, ho, ho.
มาตรงนี้
เข้าเข้า
มา มานี่
Här.
เข้าไป
เย้
Nu, Milton!
สลด
Åh, jag tror det här är till
เลื่อนเลื่อนโต๊ะ
någon som heter Ann.
Ja
Varsågod.
Tack, tack.
Oh,
รอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอก่อน
Nu kan vi ta den här.
ตามมา
Ja.
Jag som köpte.
Det här tror jag är till flickan. Som heter Ann.
Önska. Wood. Till Wood.
Ja.
Önskan.
เออ Varsågod.
Oj, oj, oj.
ของวูด
เออผมเต้
<laughs>
Vi tar.
อ่านไม่ออกเลย
Hej! Hej!
ไม่กลัวไม่กลัว
Gillar du jultomten?
เฮ้ยเขาจะช่วย
เบา
Det här är till pojken som heter Dante.
ได้
Varsågod.
โอ้ได้เอาอันนี้ก่อน
มินตันเดี๋ยวแมนต้าแมนต้าแมนต้า
Vänta.
เอามา รอ
Vi, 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 vi tar den här.
ทิมเบลล่า
Här.
กูรู้ เบลล่า
Och till Bella.
อ่า
Bella.
เอาดิ
Ja, ja.
อ๋อทิมเบลล่า
เอาให้ ให้ทอมเต้น
<laughs>
ทอมเต้
Tack, tack.
โอ้ย
Ho, ho. Och det här är också till flickan som heter
ทิป ทิป ทิปอ้าว
Nu, oj, oj, oj.
อามช่วยหน่อย
Ho, ho.
ทอมเต้น
Nej. Ja, jag tar den ja.
เย็นที่ทอมเต้เย้
Åh, tack. Åh, tack och tack.
เย้ที่ทอม
ทิมมินตอน มินตอน
Och det är till Milton.
เย้เอาเกยเลย
แกะเลย
Oj, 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 oj.
Efter vi har öppnat presenterna får jag...
อ๋อได้ของได้อันนั้นมาด้วยนี่
นี่
Det här är till en liten flicka Bella.
Jag trodde du skulle köpa Adidas.
อ๋อ
Oj,
Hoppas jag får byxor och kläder.
เปิดเลยโอ้น่ารักมาก
Ja, vi
แกะแล้วฉีกเลย
แต่งตัวให้ทอมเต้นหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟทอมเต้นทอมเต้นคอแห้งว่ะ
เบียร์เบียร์
เอาเบียร์มาเสิร์ฟคุณเต้
Åh, får jag
ทอมเต้นกูคอแห้ง
Åh, tack, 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 tack.
เอาโบราณกัน
Det här är, det här är till pojken Dante.
เด็ด ดันเต้
Kom. Kom här.
ของดันเต้
Åh, jag får krama dig, du jultomte.
ทอมเต้น
เย้ทอมเต้
วันนี้จะดีจ้า
Ja, vi kan ta den.
ช็อตไม่ได้ดิทอมเต้น
Åh, tack och tack. Åh, tack och tack och tack.
ทอมเต้น
Ja,
ชาบู
ja. Tomten måste dricka.
ขอบคุณครับไปยัง
ตัวเอง
Det är jag!
ย่าน่ารักไหม
Ta bort den.
เออ
Ja, nu ska vi se.
Det ser ut som en pistol också.
เย้ที่ทอมเต้
กูยูนใคร อ้น
Åh,
อ้น
ใครอ่ะ
åh, vi tar det.
จากแม่ มั้งคิดว่า
Du är duktig,
เย
du är duktig, han hjälper tomten.
้
ย่อ
อ๋อ
โย
Ja,
มีต้นไม่ต้องให้ดิกนะ
du hjälper, du hjälper ju tomten.
เอ อ Vill har du dricka?
<laughs>
Vill ha dricka? Nej.
มินตอน
Vill jag ha den?
Åh, Milton!
Mintan här, jag har tomte.
มินตัน
Milton!
Mintan har.
มิตร
Det är en pojke som heter Milton.
แม่ ลุง มินตันแฮดิน
Vänta, här,
เย
här.
เย้
คอม
<laughs> Det är din Milton.
้
มินตัน
เอาออกมาลูกเอาออกมา
เย่ที่มาให้เย็นมามา
มา
ให้มามาเก็บเออ
อ่า
Och här är en pojke som heter Dante.
ได้
<laughs> ดีแล้ว
Ja, jag får alltid kram Dante.
เออนี่
Varsågod.
รู้หนักนะ
Det var tungt.
อะไรวะ
อาเยที่ทำ
Det var tungt.
Åh, tack och tack och tack.
อ๋อ
ลิ
มินตอน
Tack och tack.
อะไรอ่ะมันคืออะไร
มินตอน
Åh, Milton, det är varsågod från tomten.
ใครซื้อมือสอง
มินตันอะไรนะฮะ
ใคร
เดี๋ยวมาใส่ได้
ของใครของใคร
Det är batterier till bilen!
ไม่
เดี๋ยวนะ
Ja.
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ย
อ่า
สบายสบาย
Ja, du kan ge mig.
นี่ไอแอนซื้อมาให้ใส่อันนี้ ไง
Får jag den?
อ่า
กล่องโทรศัพท์
ห้าร้อยเออ
Ja.
เอาเขาก็เดี๋ยวเขาเช็คให้ไง
เออ
เออมึงไม่รู้เรื่องเลย
Tack och tack.
เอาดูดูโอ้ยทำเต้
โอ้ย
Vi ska se här.
อันนี้เมีย ทำเต้นนะเนี่ย
เออได้ฟินิงกันนำแล้วต่อเอ่อ
Titta med
อาร์ม
Yay!
อาร์ม
Am.
อาร์มอ้าว
Varsågod från tomten.
อากอาก
เอาให้
โอ้ยโอ้ย
ให้ลุงอาร์มลุงอาร์มให้ลุงอาร์ม
ของ
ของอาร์มลูกของลุง
ลุงอาร์ม
เอามาให้ลุงมา
ลูกเออลูกกูจะแกะ
แกะแกะเช็คบิ๊กโซใส่กลับบ้านแล้วนะเออ
เท่ว่ะ
ได้เลยคะ
เดี๋ยวข้างล่างก็มาของขึ้นหรอก
เช็คบิ๊กซู
ใส่ฟิกเซอร์ แล้วแต่
อ๋อของใคร เอ่ย
Det här är till flickan som heter...
เอามาให้ลุงมา
ให้ลุงอาร์มก่อนลุงอาร์มเปิดเลย
Står det Am eller Am?
อาร์มอาร์ม
Am!
โอ้ทัก ทมเต็มทักทัก
Ja, det är en pojke.
เนี่ย
Ja.
Va? Vad är det här?
Får, får jag lov?
Ja, det är batterier också.
ช่าง
เอาเย็นที่ทำเต้ดิทำ
เมียกูซื้อให้นะ
บอกเลยนะ
คนุต
Jo!
ทอมเต้น
คนุต
Ja, det är till. Du, tomten har fått paket.
ทอมเต้
เหรอ
ทอมทอมเต้นี่ก็มาตั้งเงินเธอ
อุ้ย
Ja,
จริงเหรอ
มัน
nu måste tomten dricka.
อะไรอ่ะ
โอ้
เปิดดีรองเท้าเหรอ
อะไรวะ
เปิดดู
โอ้
เอาเปิดแล้วเปิดแล้วมึงทำให้กูอยากรู้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แค่บทนะเนี่ย
ไอ้อ้ำมึงเล่นเตารีดเหรอเนี่ย
Tipp.
แม่แม่
อะไร
มึงชอบเล่นผ้า
โอ้โหแม่ก็เกินไปแล้ว
มึงก็เปิดดูข้างในก่อนดิ
เตาที่กูเขื่องเนี่ย
Här, Milton!
มิน ตัน
Det är en liten pojke här som heter Milton.
แอมมึงได้ขนมจีนเหรอ ปลากระป๋องด้วย
Det här är till
มิตันมิตันชี้สิ
Milton. Milton.
มินตันโอ้ดิน
Här, varsågod.
โอ้ยขอบคุณครับด้วย อ่า
พี่ตอนนี้จริงๆเหรอ
Du.
เอาพี่เต้เก็บใส่เก็บใส่ถุงให้เนี่ย
Åh, åh, tack, tack så mycket.
อุ้ย
Tack så mycket.
กูรักเมียกูที่สุดในโลก
Aj, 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 aj.
เร็วๆกูอยากรู้แล้วเนี่ย
เออมึงจะมาลุ้นอะไรหนาเนี่ย
Milton.
อ๋อมินตอน
Milton, här.
เย้
Ja, vänta.
โอ้ยดีใจมากเลยไม่เคยเห็น
Här.
อะไรของพี่ต้นเก็บไว้ข้างหลังไปดิ
Åh, du är duktig, hjälpa gammal tomte.
เออเออเขาเห็นอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับทำเต้ก่อน
Här.
เปิด
แล้วที่เบลล่า
Till, till Bella.
เบลล่า
Bella.
อาเยที่เบลล่า
Tomten.
โอ้เบลล่า
เบลล่า
เบลล่าเบลล่าอ้วน
Ja.
เบลล่า
<laughs> Varsågod.
เปิดเปิดเปิด
อันนี้ ทอมเต้ทอมเต้
เบลล่าน้องได้อะไรเนาะ
Åh.
ไปเด้อนี
Be-
่
Bella, Bella.
เบลล่าเบลล่าอ้วน
เบลล่า
Åh,
มึงต้องให้ทอมเต้นลุกอ่ะ
ทอมเต้มึง
อ่า
นั่งลงทอมเต้เอา
โอ้แมน
Aj, aj, aj,
อันนี้อะไร
ทอมเต้ที่ให้ทอม
aj.
ดูแล้วดูเรียบร้อยแล้ว
เต้ เยที่ทอมเต้ทอม
อันนี้อ่ะ
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
ดูเบอร์แล้ว
ไม่ใช่ทอมเต้
ทอมเต้
Åh,
นี่
โย
tack så, tack så mycket. Nu ska vi se.
เขาให้กัดก่อนถ้าซื้อรองเท้าอ่ะ
โอ้ยอยากได้รองเท้าจังเลย
เอ้ย
Åh, Bella,
เบลล่า
Bella.
เบลล่า
Ja, god jul Bella.
เอาเบลล่าเบลล่า
ใช่เปล่าดู
ครับ
เอาอันนี้ให้ทอมเต้
อ๋อใช่
Ja, tomte.
กูเป็นคนห่อเอง
Åh, tack och tack och tack.
ลูกน่ารักอ่ะ
เนี่ยถ้ามึงซื้อให้กูก่อนหน้านี้วันหนึ่งกูไม่ต้องทะเลาะกับเมียกูเลย
Ser du?
เอ่อกูยูนมินตอนเออสกาม
Milton, det här är din.
โอ เคตอน
Varsågod från tomten.
เอิบหน้าเอิบหน้า
เอานี่
อันนี้
เยติทอมเต้
คอมมิตัน
อันนี้เขาให้ยังของใคร
คอมให้แล้วให้แล้ว
Åh, Bella.
โอเค
เอาแม่เขากำลังแกะมินตัน
Bella.
เบลแล้ว
ของมินตันเอาให้ทอมเต้
Varsågod.
เติม
ทอมเต้เยทอมเต้
แอนนะ
ฮะ
ทอมเต้นคอแห้งอะพูดเยอะ
Ja,
ทอมเต้
jag väntar, tomten, må, tomten måste dricka.
เออ
Ja.
ดีๆมันก็ไม่
มินตันมินตันแกะแกะ
Men,
อันให้ทอมเต้ก่อน
åh, tack och tack.
แล้วแม่ไปขัดมันนะมันก็ไม่แกะ
อ๋อนี่ของมินตัน
มินตันได้
โอ้ไม่รอรอ
โอ้
รอของอบิ๊ก
พอดีเลย
Tipp.
อยากจะไม่ได้ซื้อ
นี่ไงกูรู้กูรู้
Ja, tipp, tomte.
ซื้อมา
เหมือนเคยมีลูกเลยอ่ะ
Ah, ja, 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 ja.
แต่ ตังโม
Ja,
ทอมเต้นไม่ดื่มเลยอ่ะ
ja, ja, ja.
โอ้ยเมียทอมเต้นดื่มแล้วเนี้ยทอมเต้นแท้
มินตันแกะดิอะไรเนี่ย
มึงจะรัดคอกูกูตายก่อน
Tipp.
เอ่อของ
ไม่แบบกลางคืนด้วย
บิ๊ก
Va?
บิ๊ก
บิ๊ก
Åh, varsågod Ben.
บิ๊กน่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
Oj, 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 oj.
ทักชมอีกแก
Ja, tack.
ขนมจีนเขาบอก
Åh, han är snäll han.
เดี๋ยวเปิดดิ
ขนาดมึงขนมจีนกับปลากระป๋องแล้วกูจะได้อะไรเนี่ย
Ja.
ไหนไหนไหนอะไรเนี่ย อันนี้จากใครจากป้าอ้น
ไม่รู้ว่าแม่เตรียมหัวเราะแล้ว
เฮ้ยแต่อันนี้โอเคอยู่เนี่ย
Det här tror jag är.
ว้าว
Det här vet jag, det är till Dante.
ว้าว อาดิดาส
อันนี้โอเคอยู่ไอ้
Ja.
จะให้
ขนมจีนไม่เป็นเที่ยหรอกช่างแม่ง
จะให้วันเกิดแก
Åh jävlar.
โอ้มันเกิดด้วย
มันเกิดคือ มันเกิดคือขนมจีน
ไม่คือกูรู้แล้วแหละวันเกิดกูกับยูนอ่ะ
เอาอีกดิ
ป้าป้า
ช่วย
อ้าวมิตันแฮ เยที
ไอ้ป้าป้ามาก่อนส้มเต้น
คอนเต้
ชินอะ den här du har upp, du har kolla, det här till tomte.
โอ้
Ja, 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 nej.
Jag kan inte!
Åh,
อะไรวะ
du, åh,
Varför får jag
อะไรอะไร
du, han,
ไม่บอก
titt, han handlar ju.
ไอ้สักกูยัง บอกเลยนะ
เยที
กูไม่รู้กูไม่บอก
เอา
เยที ทอมเต้
นี่นี่เอานี้ให้ทอมเต้นหน่อย
เอามาดูดิ
Ja,
อันนี้ทอมเต้น
เออ
det,
กูไทย
åh, till Dante.
โอ้
Åh, jag får alltid,
ปลากระป๋องเหมือนกัน
เย
åh,
้
åh,
ได้ปลากระป๋องแต่เมื่อกี้มึงซ่อนเลย
varsågod.
ไม่มีอะไร
แอนแอนกูรู้
มิตันเดอร์มิน
กูรู้
มิตันเดอร์มิน
ไม่เหมือนกัน
เฮ้ยอามกูได้เยอะกว่ามึงกูมีปูไทยด้วย
Farfar och farmor.
นี่พี่พูดอะไร
เฮ้ยแต่กูได้เยอะกว่ามึงเนี่ย
Finns det någon farfar och
ของกูรวมเนี่ย
ใครใครจะไม่รู้
วันเกิดด้วยนะ
farmor?
ใครใครจะไม่รู้
เอ้
Ja.
ย
คิดมาก
มิตันมิตันเย่พระแค่ฟอทอมเต้
เดี๋ยว เดี๋ยวนะนี่เอานี้ให้เนี่ย
ก็ทอมเต้
ไอ้ซอมเต้น
ขอให้แล้วขอให้แล้ว
ของใคร
เต้
เขายังไม่เปิด
Åh, tack och tack!
โอ้ยเนี่ยดันเต้เปิดแล้วก็เก็บใส่ถุงลูกนี่ไงถุงอ่ะหนู
Farfar och farmor.
อ๋อทักสุมิเก
เปิดหนูเก็บด้วยลูก
มาเอามีปูไทยมาเลย
Ja.
โลก้อนหนึ่ง
โถก็ลูกเนี่ยหนูเปิด
Ja,
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
อ่าให้น้อง
รอก่อน นี่เอานี่นี่
สตูไล่แฮะ
Och Dante!
โอ้ดันเต้ดันเต้
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ดิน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 
Ja.
แอน
ฮะ
ลูก
โอ้
Åh, det...
ยกไหวไหมล่ะลูกกู
ลูกกูช่วยดีจริงเลยมั้ง
เอ๊ยยกให้ยกให้
Åh, du är, du är riktigt
เขายกมาให้แล้ว
อ่าโอ้โหเอาโอ้โห
duktig. Åh! Åh!
เอาเข่ายกอ่ะ
โอ้ มินตัน
น้องได้อะไร
Och Milton!
เบตันเย่
ไหนดูดู
Där!
มาสักคน
นี่ไอซื้อให้
Tomten, vet du.
แอนเอ้ย
เปิดเลย
บักต้นกินได้
ยกไม่ไหวเลย
Oj, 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 oj.
โห
เออ
เออโอ้โหไม่ใช่ไงมา
อะไรลูก
โอ้ยทอมเต้น
เปิดเลยเปิดเลย
ทอมเต้มานี่
มา
วัด
ทุกคน
ซักอาดิดา
วัดเต้นทอมเต้น
Nej, det är inte klart.
สซื้อ ให้
เอาวัตเติ้ลวัตเติ้ล
โอ้วัดเต้นวัดเต้นวิดีโอวัดเต้นทอมเต้น
นอก
Nej.
แม่แม่ แม่แม่เขียนลงในนั้นเท่าไรแกจำไม่ได้หรอกแกสมิธให้เท่ากันหมด
เน่แต่ทำไม
ไม่รู้อ่ะของกู ได้มากกว่าพวกมึง
Ah.
อะไรอ่ะ
ประมาณสักสี่แสนเท่าอ่ะ
อ่า
Ah.
โอ้ยทอมเต้นกู
Får jag paket?
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งตำมิงก่อน
ช่วยลูกแกะ
อันนี้ให้ยังเนี่ย
Ja.
ให้แล้วให้แล้ว
โอเคนี่ของนี่
Ja.
มิตันดูดิมีอะไรนะ ว้าว
โอ้โห
มิตัน
อ๋อตันตันยู
ทอมเต้น
มิตันดู
Åh!
มินตัน
Kolla, kolla, kolla!
มินตัน มินตัน
Titta, Jenny!
เฮ้ย
Titta,
เฮ้ย
ดิ
เฮ้ย
Ja!
มองไม่เห็นอะไรเลยลูกกูอะ
มินตัน ส่องดู เฮ้ย
นู่น
มินตันว้าว
ว้า
ว้าวกว่าจะเห็นแล้ว
แล้วมึง กลัวกว่ามันจะมองเห็นไอ้ต้น
แม่ระวังอ่ะโอ้ โอ้โห
ของแอนของแอน
เอา
ของแอนขอบคุณ
Ja.
อันนี้เนี่ย
ค่ะ
โอ้ยดีใจ ใหญ่
Och på tomten den.
โอ้โอ้
Och min, åh, åh, titt.
โอ้
Åh,
เอาเนี่ย
ดีใจ
åh, här Milton.
มัน
Den där är din.
ของแม่เนี่ย
<laughs> Ja.
อะไรของใคร ดูก่อนกูกูแกะแล้วของไม่ต้อนเหรอ
God jul!
แกที่อยู่กูอยู่กัน
God jul,
เขาให้แล้ว
แกทำออก
Dante!
สันเต้
มา เย้
Här.
แล้วให้มินตันให้มินตันลูกไม่ใช่ไม่ใช่ ของลูกเหรอของลูกของมินตัน
ของมินตันไหนของมินตันได้ของมิน ตัน
Jag tror jag ska öppna honom till honom.
ของเด้
ไม่ใช่เมื่อกี้พูดชื่อดันเต้น้องก็คิดว่าของดันเต้แบบนี้
อ๋อของมินตัน
Den är din, den är din.
ดินเย็นอ๋อ
มินตันมินตันมาแกะตรงนี้มาแกะตรงนี้มินตัน
En till bil!
โอ้โห แกะ เลย
Det är en till bil!
เอาของใหญ่เนี่ย
เอาสิ
Du!
เปิดนี่ก่อน
Du! Är det?
แม่
มิน
Ja.
มาม่า
Oj, oj, oj.
เดี๋ยวกินเสนาม
ไม่ทำไมคุณอยากขโมย
God jul, mamma!
เฮ้ย
เปิดเลยเปิดเลย
นี่ครับนี่ไงอาบิ๊กเอ็กซ์
เอากล่องสุดท้ายหรืออีกสองกล่อง
มินตันนะเย่ผิดของเต้มินตันแล้ว
ระวังโดน
เต้เย่ผิดของเต้
แป๊บนึงเขาแกะก่อน
เอ้ยมึงมึงไม่มึงไม่ต้องแหกไม่มี
แปะตู้เย็น
ไม่ไม่มีแบงค์อะไร
ไม่ไม่มีไม่มีไม่ต้องแหก
ว้าว
ตอนเต้น
Ja!
ปึ๊บ
Nu ska vi se här.
โอ้
Milton!
มีต้นฮะ
Milton!
เย้
Varsågod! Kom igen!
อะไรวะมีแต่ชื่อมินตันกับเต้
Kan du titta med tomten?
กูไม่มีชื่อเลยวะกูมีชื่ออันเดียวเนี่ยมีชื่ออันเดียวคือชื่อกูคืออันเดียวเนี่ย
อ้าว
Ja,
เฮลโซ
ja!
โอ้
På tomten. Åh!
โอ้ย
เซ่ เอ้
ต้องแกะดิ
มินตันแกะดิ
มินตันแฮะของอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ของของ
Milton!
แฮ่
เด็กกดดิน
หมดแล้วเหรอ
God jul!
หมดแล้ว
ทำไมเราไม่ได้แกะ
Ja, det är din Milton. Ja!
โอ้
Titta mamma! Nu är jultomten!
ไม่ต้องแกะนี่นี่แล้ว
เอาหน้าแดง
แกนี้อะไรวะน่ะ
Nu ska...
ไว้สิ
โอ้
Oj, oj, oj.
ว้าว
Jag fick två tre stycken bilar.
ว้าว ว้าว
ทักขอทอมเต้ก่อนทักขอทอมเต้
นู่นเนี่ยนู่นยังไม่ได้แกะเลย
Ja.
แกะแม่นะ
จะให้ดิน
ทอมเต้เยี่ยม
Åh,
จะให้ดิน
god jul Milton!
โอ้ย
God jul! Här!
อันนี้ไม่ต้องลูก
อันนี้อะไร
ไม่ต้องตายแล้วกู
เขาก็เออบอกเออไม่เป็นไร
เอาไปไปให้เต้
โอ้รถบังคับมีสามคันเลยว่ะโอ้รถบังคับสามคันเลยว่ะ
ที่ท็อปเต้นเหรอ
มีตั้งแกะแกะแกะ
ไม่เอาสึกผมเป็นคอแห้งใหญ่
แกะมิดดดินมิด
Milton, varsågod från tomten. Han vill, han vill ha
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ช่วยแกะดิ
โอ้ย
มินตันมินตันอันนั้นน่ะแบตเตอรี่ไว้ใส่นี่ ฉันรู้ว่าเธอ ว้าว ว้าวอาดิดาสบิ๊กซูองอาดิดาสเธอย่า
ทอมโจ้คอแห้มแล้ว
หยอ
Nu,
ทัก
แกะแล้วนี่ไง
เต้เต้ทักซูมิเกะคอมทอมเต้ก่อนเร็วทอมเก้
nu ska tomten gå hem.
ยอ
Jag ska gå till andra barn.
บ๊ายบาย
Får jag kramen?
คลอมมา มินตันคลอมมาทอมเต้
เร็วคอมคอมคอมทอม
อ๋อ
ที่
มินตอน
Milton!
Vi ses nästa, vi ses nästa jul.
มินตอน
Ja, tomten vill,
เย่เย่ทอมเตนเอ็นพร้อม
ja, tomten vill ha kram. Ja.
Mamma där, mamma där.
นี่ยอกไอดินมามา
Nu, nu ska tomten gå hem.
คลอมมาคลอมมาคลอม
Får jag kramen?
อ๋อ
Bra มินตอน
Det är bra!
แล้วเต้คลอมมาแล้ว
Hej då!
บ๊ายบายโอ้บ๊ายบาย
Vilken är starkare?
อืม
พังมอเตอร์ไม่
Han tycker du.
อ้าวรถชนกันแล้ว
โอ้โห โอ้โห ไอเต้ไอต้นชนแล้ว
มึงรู้จักรถแดกปะ ที่ใส่ถ่านแล้วเปิด
โอ้โห
เอาแล้วรถใครไหน
นี่ไง ของมินตันนะ
ต้นวางต้นวางสิ
เป็นรถแดกที่เป็นแค่รถแข่ง
อ่ะมินตันเร็ว
ทางก็ได้นี่
เล่นเลย
Dricka du ingen öl?
โอ้ยเป็นเล่นคนเดียววะ เอาบ้างเออ
อะไรรู้จักปะ
อื้อหือ เล่นดันเต้มินตันได้รถบังคับสามคันอะวันเนี้ย
Detta är
อืม
det är alla nya nu.
อืม ไม่เอาไม่เอาไม่ทำแบบนั้น มินตัน
Jag räddade den.
อื้อหือ
Oh!
เขาทำกันอย่างเงี้ยปะ
Wheelie!
อ๋อ
Wheelie! Ja, det tar wheelie där. Där.
อืม ว้าว
Det ärชอบ
ชอบไหมไอแอนเลือกให้เลยนะ ไอคิดว่าดันเต้ชอบ ก็ซื้อให้เหมือนกันกับน้อง จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
Också du köpte en till sån där li- liten bil också. Så vi behöver inte gänga om den också.
อื ม อืม
Vänta, jag vill ha race. Vänta, var, vänta, vart är de små bilarna? Vänta.
เอาไว้นั่นแหละเล่นอันเดียวพอ จะได้ไม่ต้องตีกัน โอ้โห มินตันไปแล้วนะคะ bye bye ก่อนแล้วมินตัน bye bye god jul นัตเต้ say god jul
God jul!
God jul.